พร้อม
พร้อมครับ
จุดห้าเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งนัด จุดห้าแปด อีกครั้งหนึ่งหนึ่งนัด จุดห้าสอง สองนัด จุดแปดเก้า สองนัด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ สองนัด จุดแปดห้า สามนัด สามนัด หนึ่งจุดสามสาม สามนัด หนึ่งจุดสามสอง สี่นัด
สี่นัด
หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง โก้ครับ
ครับ
เรดี้ หนึ่งนัด จุดหกศูนย์ หนึ่งนัด พร้อม
พร้อมครับ
จุดห้าเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งนัด จุดห้าแปด อีกครั้งหนึ่งหนึ่งนัด จุดห้าสอง สองนัด จุดแปดเก้า สองนัด
เออ
หนึ่งจุดสี่ศูนย์ สองนัด จุดแปดห้า สามนัด สามนัด หนึ่งจุดสามสาม สามนัด หนึ่งจุดสามสอง สี่นัด
สี่นัด
หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง โอเคครับครูอัลโหลดครับ
ครับเช็คเช็คเช็ค